สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ คลิปนี้ปิ๊กจะพาทุกคนมาถักโครเชต์นะคะ กับสัญลักษณ์พื้นฐานนะคะ ตัวที่เจ็ดแล้วนะคะ ก็คือการถัก ที อาร์ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวปิ๊กจะพาทุกคนนะคะ มาดูสัญลักษณ์นะคะ ดูผังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สัญลักษณ์ ที อาร์ นะคะ นี่นะคะ เรียกกันแบบนี้นะคะ อักษรย่อภาษาอังกฤษนะคะ หลักสากลทั่วไปค่ะ ก็จะใช้ตัวนี้นั่นเองนะคะ ภาพสัญลักษณ์นะคะ ที่เราจะเห็นในแผนผังรูปภาพนะคะ เขาจะใช้สัญลักษณ์นี้ค่ะ เป็นตัว T นะคะ แล้วก็มีขีดสองขีดแบบนี้จะไปขีดหันซ้ายหรือหันขวาก็ได้นะคะ แต่ว่าจะมีสองขีดแบบนี้ ภาษาไทยนะคะ เขาก็จะเรียกว่าพอสองคอหรือพันหัวเข็มสองครั้ง ปลดทีละสองห่วงค่ะ เขียนแบบนี้เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายนะคะ เราไปเริ่มถักกันเลยค่ะ ใช้ไหมพรมสี่พายนะคะ เข็มเบอร์สามขนาด สองจุดสาม มิลค่ะ การถัก ที อาร์ นะคะ ก็คือการยืดแถวขึ้นไปอีกนะคะ ให้ชิ้นงานมีความสูงนะคะ แบบนี้ พันหัวเข็มสองครั้ง ปลดทีละสองห่วง เริ่มกันเลยนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง พันสองครั้งค่ะทุกคนนะคะ จากนั้นลงในหลักถัดไป เกี่ยวไหมมาแบบนี้นะคะ จะมีทั้งหมดสี่ห่วงแบบนี้นะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ปลดทีละสอง เกี่ยวไหมมาค่ะ เพื่อที่จะปลดทีละสองเห็นไหมคะ แบบนี้ไปเกี่ยวไหมมาอีกครั้งหนึ่ง ปลดสองห่วง นี่ค่ะ แล้วก็ไปเกี่ยวไหมมาอีกครั้งหนึ่ง ปลดสองห่วงแบบนี้นะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ลงในหลักถัดไปค่ะ ลงในหลักถัดไป เกี่ยวไหมมา เกี่ยวไหมมาพร้อมกับดึงขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าการถัก ที อาร์ ตัวนี้ก็เป็นการยืดแถวเราก็จะต้องดึงเส้นไหมขึ้นมาด้วย แล้วมีสี่ห่วงแบบนี้แล้วนะคะ เกี่ยวไหมมาค่ะ เกี่ยวไหมมาปลดทีละสอง ค่อยๆเบามือนะคะ ปลดทีละสองค่ะ นะคะ เกี่ยวไหมมาอีกครั้งหนึ่ง ต้องค่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ ครั้งหนึ่งนะ พันหัวเข็มสองครั้ง ใช้นิ้วนะคะของเราช่วยนะคะ เพื่อไม่ให้เขาเลื่อนหรือหลุดนะคะ หลักลงไป ลงในหลักถัดไป เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะพาเขามาปลดห่วงนั่นเองนะ เกี่ยวไหมมาอีกครั้งหนึ่ง ปลดทีละสอง ทุกนิ้วต้องสัมพันธ์กันนะคะ นิ้วนี้ต้องคอยปลด ปลดไหมนะคะ ถ้าไม่ถนัดใช้นิ้วชี้กดไว้เพื่อไม่ให้เขาลื่นหลุดไปไหนแล้วเราก็ไปเกี่ยวไหมมาใหม่นะคะเกี่ยวไหมมา ปลดสองค่ะทุกคน ปลดสองนะคะ แล้วก็ปลดอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าถ้าเราจะเริ่มต้นแถวถัดไปนะคะของการถัก TR เป็นอย่างไร ไปดูค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะถักแถวขึ้นแถวต่อไปนะคะ กับการถัก TR จะขึ้นโซ่นะคะ อย่าลืมนะพลิกชิ้นงานกลับมาก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องถักนะคะ จากทางขวาไปซ้ายสำหรับผู้ที่ถนัดขวานะคะ ขึ้น TR ก็คือการถักโซ่ขึ้นไปสี่หรือห้าแล้วแต่นะคะ ส่วนมากก็จะคือสี่นะคะ เพื่อยึดแถวแบบนี้ค่ะ ขึ้นโซ่สี่นะ แล้วเราก็เริ่มต้นถัก TR กันเลยนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ลงในหลักถัดไป ลงในหลักถัดไปนะคะแทงลงไปสองหลักแบบนี้ เกี่ยวไหมมา ต้องค่อยๆนะคะ ค่อยๆ น้ำหนักมือการดึงเข็มจะต้องเสมอกันเท่ากันนะคะ เกี่ยวมาเพื่อปลดสองห่วง เกี่ยวมาเพื่อปลดสองห่วง ค่อยๆเบามือค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อกันเลยนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ลงในหลักถัดไป เกี่ยวไหมมานะคะ เกี่ยวไหมมา พร้อมกับดึงไหมด้วยนะคะ นี่ เป็นการถักเพื่อที่จะให้แถวถัดไปนะคะ มีความสูงขึ้น นี่ค่ะ แบบนี้นะ พันหัวเข็มสองครั้ง ถัดไปทุกนิ้วที่มือเรารวมไปถึงข้อมือจะสัมพันธ์กันหมดเลยนะคะ ค่อยๆค่ะ พอดีไหมฝ้ายมันจะเป็นไหมที่ตีเกลียวมาแตกง่าย แบบนี้นะคะ ลองไปถักกันดูนะคะทุกคน